ส่วนสำคัญของญี่ปุ่นเนี่ยที่มีเหนือกว่าชาติอื่นเนี่ยคือความอดทนและก็วินัยในการเล่นนะครับ คือการที่เราจะเอาชนะญี่ปุ่นได้เนี่ย ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะทำเกมบุกใส่เขาอย่างหนักอย่างหน่วงแล้วเราจะชนะเขาได้ ไม่ใช่ว่าเราจะเด็ดขาด ไม่ใช่ว่าเราจะเฉียบคมแล้วเราจะชนะเขาได้ สิ่งที่เราจะชนะเขาได้เนี่ย มันวัดกันที่ความอดทนนะครับ เราจะอดทนได้เท่าเขาหรือเปล่า เพราะผมเชื่อว่าเกมในวันนี้เนี่ย มันจะมีจังหวะแรลลี่ค่อนข้างเยอะพี่น็อตครับ เพราะว่า
ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าบอลของไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยอันดับแรกคือสรีระมันไม่ห่างกัน
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ผู้เล่นที่พอๆกันนะครับ การโจมตีของทั้งสองทีมเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถที่จะครอบบล็อกได้เยอะนะครับ ยกเว้นบอลมันสวยจริงบอลมันเข้าจริงเข้าโฟกัสในการเข้าทำของตัวตีจริงมันถึงจะมีโอกาสที่จะตีเหนือบล็อกได้
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่สามารถตีเหนือบล็อกได้ทั้งคู่ในโอกาสที่ทั้งสองทีมเนี่ยจะเซฟบล็อกกลับมาเล่นได้เนี่ยแล้วทำเกมบุกสวนกันไปกันมาเนี่ยจังหวะอย่างเงี้ยผมมองว่าวันนี้จะมีค่อนข้างเยอะตลอดทั้งเกมนะครับทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากันในจังหวะที่จะต้องแรลลี่บอลกันไปกันมา
อืม
จังหวะที่จะต้องรับตบกันไปกันมา จังหวะที่จะต้องทำ counter attack นะครับถ้าเราอดทนได้เท่าญี่ปุ่น ไม่ได้เท่าญี่ปุ่น ถ้าอดทนได้เท่าญี่ปุ่น เราก็ไม่ชนะ เราต้องอดทนให้ได้มากกว่าญี่ปุ่น ซึ่งโจทย์เนี้ยเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับทุกชาติที่เจอกับญี่ปุ่น คืออดทนได้ไม่เท่ากับญี่ปุ่น จุดที่เราเองต้องระวังเป็นอย่างมากในการเล่นกับญี่ปุ่น คือความละเอียดความรอบคอบและความอดทน
อืม
ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยชาติที่ชนะญี่ปุ่นได้เนี่ย คุณต้องมีสองอย่างหนึ่งคือเกมรุกคุณต้องบ้าคลั่งมากแบบอิตาลี
อืม
เกมรุกคุณต้องแบบมหาโหดแบบนั้นเลยอ่ะคือเปลี่ยน side out เปลี่ยน side out มารับเสิร์ฟตบรับเสิร์ฟตั้งตีรับเสิร์ฟตั้งตีแล้วเปลี่ยน side out ให้ได้ในการทำเกมบุกไม่ อย่าให้เกินสัก2 turn แหละเพราะว่าเกินไปเรื่อย จังหวะมันก็จะไม่ได้ดีเหมือนจังหวะหนึ่งกับจังหวะที่สอง
ครับ
คุณจะต้องมีตัวแบบระดับเอโกนูระดับอิสเบลฮาร์ดเงี้ยที่ถล่มทลายแล้วตีโซนเขาให้แตกให้ได้ถ้าอย่างเงี้ยคุณจะมีโอกาสสองก็คือ คุณก็ต้องอย่างที่ผมบอกไปอดทนให้ได้เท่าเขา ถ้าคุณไม่ได้มีตัวระดับนั้นเพราะฉะนั้นทำให้ญี่ปุ่นเองเนี่ยไม่กลัวชาติจากยุโรปเดี๋ยวนี้แต่ว่าเขาก็ยังมีหลายชาติที่เขาเองเจอแล้วเนี่ยก็ยังถือว่า เจอกับบอลตัวใหญ่แล้วเขามีวิธีการเล่นในอิตาลีที่บางทีญี่ปุ่นความเหนียวก็เอาไม่อยู่เหมือนกัน ก็เจอก็เล่นไปเล่นมาก็ทรุดเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่สาวไทยเองก็ต้องมีสมาธิให้เยอะ
อืม